สวัสดีครับพบกับผมร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับ วันนี้เรามี X-Max เข้าใหม่อีกคันนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่งสวยภายนอกนะครับผมสภาพหล่อเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดคาร์บอนนะครับทั้งคันนะครับ ชิ้นหน้าคาร์บอนได้บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็ เป็นปั๊ม Brembo นะครับ หน้าหลังแท้ทั้งคัน เฉพาะคันนี้นะครับคาร์บอนน่าจะทำมาประมาณ สามถึงสี่หมื่นบาทนะครับ ยางหน้าหลังเป็นยางแต่งของ Pirelli แล้วนะครับ ท่อระเบิดให้ใหม่นะเป็นของอาคานะครับปลายคาร์บอนคอไทเทเนียมนะครับ มีไล่น็อตเลสนะครับ แทบทุกจุดเลย แล้วก็ได้ปั๊มหลังแท้นะครับของ Brembo นะครับ เป็นโลโก้แดงนะครับ แล้วก็ ชิ้นท้ายบังโคลนท้ายเป็นคาร์บอน ไฟท้าย smoke นะครับ หล่อเลยครับคันนี้เนียนทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็เบาะนี่เราปาจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดบนก็นะครับมีไล่น็อตเลสตุ้มไปแฮนด์เลสนะครับ มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถเครื่องเดิมนะครับคันนี้ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าซื้อสดเรามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยนะครับ สภาพหล่อเลย น็อตเลสนี่ครับครั้งนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเช่นกันนะครับ แล้วก็มีน็อตเลสนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลข้างไม่หอนนะครับ ครับลูกค้าที่จะซื้อตัดสินใจซื้อ X-Max สักคันนี้ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับรับประกันนะครับรถสวยตรงปกตามรูปแน่นอนครับ หล่อๆเลยนะครับคันนี้นะครับ รับประกันรถตรงปกแน่นอนครับ คาร์บอนทั้งคันปั๊มแท้ด้วยนะครับถ้าแต่งเองนี่ น่าจะมี หลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นเลยนะครับคันนี้เปิดราคาไว้เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับยังไงก็ราคาคุยกันได้นะครับผมง่ายๆอยู่แล้วสนใจ X-Max ที่สวยหล่อๆนี่นึกถึงผมนะครับร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์ติดต่อได้ที่ ไลน์ ล่ำซำแปดแปดแปด หรือว่าเบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง สาม สาม สอง หก แปด นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจ Facebook หรือก็ ติดตาม X-Max ที่สวยด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ